ດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງເຂົ້ານາ ມາທຸກຄົນມາເບິ່ງເຂົ້າທີ່ເຮົາปั่นเนาะ ເຂົ້າจังว่าเฮาเก็บเกี่ยวแล้ว เป็นข้าวนาแซงหรือว่านาปังนั่นแหละ กำลังเตรียมการปั่นเนาะตอนนี้กำลังปั่นเนาะ กองบักใหญ่เลยตอนนี้ ท่านพ่อกำลังปั่นได้หลายสอบเติบ นี่จะเป็นข้าวที่เฮาปั่นนะ ยังบ่แล้ว เป็นสอบสีผ้า สีเขียวเนาะ ปั่นใส่เอาหางเฟืองเลยตอนนี้ โอ้โห งามเนาะ เป็นได้ให้เมื่อยเว้ย กำลังเตรียมการปั่นเนาะตอนนี้ หลายเนาะ มื้อนี้ก็แดดหลายเนาะ ฮะ เอาเข่าที่เฮาปั่นที่เฮาขนมามื้อนั้น เพราะว่านี่แหละลองคลิปก่อนนั่นแหละ ถึงว่าได้คนแล้วเฮาก็เตรียมการปั่น ย้าย <laughs> เอ๊ะ อยู่โป้เยี่ยมเยี่ยมว่ะ เมื่อยหลายนะตอนนี้ ก็หลายคนอยู่พอสมควร จังหวะแดดๆเนาะ เดี๋ยวเราสิไปค้นเนาะ ให้ท่านพ่อจับกล้องให้ เดี๋ยวเราสิไปค้นกันเนาะ จะถอยฝาก
เสียเจ็ดแล้ว
ใช่
เสียเจ็ดแล้ว68 69
หลังจากปั่นแล้วนะทุกคน
มันแล้วเลยเด้เอาซ้ำมันเรือปะ บ่พอเอาซ้ำว่า
ได้ 60 ปลายเนาะหลังจากหับปั่นแล้ว ยังโอ้ท่านพ่อ
แดดแดด
แดดเนาะ ได้60ปลาย กองเพืองเบลเลอร์เลย ได้ข่าวน้อยเดียว จะเอา6สอบเนาะ บหลายคือไปแล้วเนี่ย
เจ้าเกี่ยวทั้งไม่จะอยู่สอดทั้งลมมันอยู่ห้ำ จะสอดสัมผัสบ่ได้นะ เวลาดึงเขามันผับลงมันยังรุด
50ปลายยังเหลือ50ปลายเนาะ58สอบ ใส่รถอีแตนแก่ กับหลายประมาณหนึ่ง วัง50ปลายสอบนี่แหละโอเค ผู้ชมเลยทุกคน มาวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ไปพบไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะ
ไปมันรุดเนาะ